เห็นแล้วนะเห็นแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ย ฮะ
เย้ชยโยชนะอีกแล้วชนะอีกแล้ว
บ้าปะเนี่ยใครส่งข้อความมาตอนนี้
ฮะ ทำไมเหรอ
What
ฉันได้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปแล้วนะ
คนนี้ใครอ่ะ
เพื่อนฉันเอง เธอบอกว่าอยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ปนึกไปถึงว่าจะทำได้อะ
คนฮ่องกงเหรอ นี่เทอมหน้าจะต้องไปแลกเปลี่ยนที่เกาหลีใต้แนะนำให้รู้จักหน่อยสิ
ทำไมอ่ะจะให้เขาแนะนำโอป้าให้เธอละสิ
ฉันเลิกคิดไปแล้วปล่อยตามธรรมชาติเถอะ
ฉันให้เธอ
ดูหน่อยสิ โห สวยจังเลยทำได้ยังไง
ความลับ
นี่เป็นโอกาสเลยนะ ผู้หญิงต้องชอบแน่ๆเลยคุ้มแน่
ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่เดซี่สวยมากนี่ฉันขอโพสต์ลงไอจีหน่อยนะเดี๋ยวก่อนโพสต์ตอนคริสต์มาสเสียงตอบรับสูงแน่นายว่าไง
ได้หมดแล้วให้เธอแล้วแล้วแต่เธอเลย
ตกลงตามนี้ฉันจะทำการตลาดส่วนนายวิเคราะห์ว่าทำยังไงให้ได้เยอะๆ โอ้ฉันว่าดีจังนะกินก็ได้แถมสนุกด้วยลองคิดดูเทศกาลต่างกันทำของที่แตกต่างกันตอนตรุษจีนทำเป็นอั่งเปาไงวันอีสเตอร์ก็ทำเป็นรูปไข่
จีบนางฟ้าติดหรือยัง
ปล่อยตามธรรมชาติ
ดูสิสวยมากเลยใช่ไหมนี่ฉันฉลาดมากเลยเนอะนี่นายว่าไง
ดีอยู่แล้ว
<laughs> ไอเดียฉันเจ๋งสุดฮะ
อยู่นิ่งๆมีตัวอะไรบินไปบินมา
อยู่ไหนอะ
เอ๊ะเจอแล้วเนี่ย
ฮะอุ้ยนี่
นี่ไง ฮะ
อุ้ยตีมาได้นี่อยู่นิ่งๆนะนี่เฮ้อจะไปไหน
อย่านะอย่า